เห็นไหม2 นาทีพี่ก็บอก2 นาทีแป๊บเดียว
ใช่ครับจะสุกแล้วครับ อันนี้ก็สุกแล้วนี่เราเล่นไฟนิดนึง
เล่นไฟนิดนึงนะ
ไม่ขอบมันไหม้คือเป็นสไตล์ของนาโปลีขอบจะไหม้นิดนึง
ครับผม
ครับ
ทำใหม่สดทุกวันอยู่ที่ตลาดเลียบด่วนนะ ชิ้นละ25 บาทถ้าเป็นถาดเท่าไหร่นะพี่
เริ่มต้นเริ่มต้น
เป็นถาด ถ้าเป็นซอสครีมเห็ดทรัฟเฟิลตัวนี้จะถาดละ280
อ๋อ 280ครับ
นะครับแต่ว่าก็จะมีส่วนลดให้20 บาทครับต่อหนึ่งถาด
ครับผมครับ
นะครับถ้าใครยกถาด
ได้แล
นี่เรียบร้อย้แล้ว
ว
เรียบร้อยแล้วได้แล้วว้าวน่ากินมาก
ว้าวน่ากินมากอันนี้คือหน้าอะไรนะคะพี่
ซอสครีมเห็ดทรัฟเฟิลครับ
อ๋อ
ครับผมครับ
เออนะ
แล้วจะมีหลายหน้าอยู่นะ
ลองชิม
ไหนเขา
ร้านอยู่ตรงอันนี้ตรงเขาเรียกตรงไหนนะที่ขาย
A45 ครับผม
โซน A45 นะนี่สามารถ
5 ครับ
มาได้เลยนี่
เป็นล็อกประจำปะคะ
เขาประจำเลยครับ
มีร้านนะ
ว้าว
น่ากินมาก
รวมได้นะคะรวมได้ ขายเป็นชิ้นเริ่มต้นอยู่ที่ชิ้นละ25 บาทนะคะ25 30 35
นี่หนึ่งชิ้น
อันนี้นะคะ อันนี้ทำใหม่ๆเลยนะ
ใช่ใหม่ๆร้อนๆอุ้ยร้อนนะระวังร้อนนะ
ร้อนแล้วนั่นอ่ะ อืม
อืม
โอ้โห
เป็นไงครับอร่อยนะ
อืม อืม
ใช่ไหม อ้าว
คุ้มค่านะชีสได้เยอะมาก
ใช่เพราะว่าเขาทำแบบใหม่ๆสดๆเลยไง
ใช่
ทำใหม่ก็คือแป้งเขาก็ ปั้นเองนะแป้งเขาทำเอง
อืม
ใช่
การันตีได้เลยค่ะอร่อยมาก
ร้านไหนครับอยู่ร้านไหน
ชื่อร้านอะไรนะคะ
พิซซ่าฟู
นี่ไง
มาเลยเย่
พิซซ่ามาเลเย่
พิซซ่า
มาเลยเย่
มาเลเย่
ใช่นี่
ที่นี่เลยค่ะ
สุดยอด
ซอยอะไรนะคะฝากด้วยค่ะ
A45 ครับเชิญได้นะครับผม
อ่า
A45 ครับ
นี่นะ